ข้ามมิติมาถึงราชวงศ์ที่เต็มไปด้วยปัญหาภายในและภายนอก กลายเป็นผู้บัญชาการหอคอยสัญญาณไฟ เพื่อช่วยไปชิงหลุดจากโจร และฝึกพี่น้องรบกลางคืน ผมนำพี่น้องกำจัดโจรหนึ่งกอง ตอนนี้ไปชิงถือลูกธนู5ดอกร้องตกใจ ลูกธนูจากจุดตายของโจรเป็นของพี่ลิม ทั้งหมด หมายความว่า ผมยิงลูกธนูดอกเดียวฆ่าโจร5คน ชุยยัดขาและคนอื่นเห็น ตะลึง พวกเขาเข้ามาดูลูกธนูในมือไปชิง มองหน้ากันรู้สึกคอเย็น หูจิ้งไฉถามเบาหัวหน้าทำได้อย่างไร ชุยยัดขาขมวดคิ้วใครจะไปรู้ เทพจริงๆจางฉางโหย่เกาศีรษะ สงสัยมืดสนิท ลูกธนูหัวตามีตาหรือ ลีซิ่วมองลูกธนู5ดอก เรียงเรียบ ตอนนั้น ผมเดินเข้ามาจากประตู เย็นชารีบเก็บกวาดสนามรบถอนตัว ทุกคนสะดุ้ง ร้องรับคำ รีบไป เราลากศพ6ศพกลับค่าย เตรียมวันพรุ่งเช้าไปรายงานกองทัพ ไปชิงเก็บของเร็ว นางเดินมาหน้าผม เงยมองถาม ที่ท่านทำได้อย่างไร ผมมองจันทร์บนฟ้า นิ่งทักษะนี้หลายคนทำได้ แค่เจ้าไม่เคยเห็น ไปชิงยิ้มขมหลายคนทำได้ เป็นไปได้หรือ ผมไม่เถียง เราเงียบยืนในลาน สักพัก ไปชิงดึงแขนผมเบา พูดขอบคุณพี่ที่ดึงข้าจากนรก ใต้แสงจันทร์ หน้าใสของไปชิงมีคราบเลือด ดูเย้ายวน ชาติก่อนผมเห็นสาวงามมากมาย และเจอหญิงกระหายเลือด ร่างหนุ่มนี้ผสานความเยาว์วัย เกิดแรงกระตุ้น ความร้อนพุ่งจากล่างสู่บน ไปชิงสัมผัสความผิดปกติ กัดริมฝีปาก ตาคู่ใสส่องแสง ร่างเราค่อยๆ ฉีด ผมต้านพลังร่างหนุ่มไม่ได้ ชั่วขณะผมคว้าไปชิงเข้าสู่อ้อมแขน กอดแน่น ไปชิงเหมือนแมวน้อย อ่อนโยนเงียบ ว่านอนสอนง่ายปล่อยร่างแข็งแรงของผมบีบ ผมบ้าคลั่งความหุนหันตึงสาย อุ้มไป ชิง ก้าวใหญ่เข้าบ้านหญ้าแห้ง ชั่วพริบตา หมู่บ้านเงียบมีเสียงครางแผ่ว อีกด้านเผ่าทิศจินรุกรานชายแดนต้าจง นำอัศวินเกราะทองแดง40 ชู่ส่งยอดเกราะทองแดง นำกองร้อย พุ่งเข้าค่ายใหญ่กองทัพชายแดนต้าจง รอบค่ายใหญ่กองทัพชายแดน มีกำแพงสูงกว่า1จ้าง ป้องกันแน่นหนา มีทหาร 50,000 สนับสนุนกองทัพ 30,000 ป้องกัน แต่เจอกองร้อยทหารม้าทัดกลับเพิกเฉย ปล่อยพวกมันเกเรหน้าค่าย นายพลใหญ่ชุยหยง เข้มงวด ห้ามใครออกค่าย กลยุทธ์เขาคือหลบเลี่ยงทัด ไม่มีอะไรให้ปล้น ไม่มีอะไรให้กิน พวกมันจะถอยเอง ชู่ส่งขี่ม้าตั้งแถวหน้าค่าย ส่งลูกน้องเสียงดังไปด่า ทัดไม่กี่ตัวที่รู้ภาษาต้าจง ยืนหน้าค่ายด่าดัง ชุยอิงอยากขัดคำสั่งออกสู้ ถูกซ่งอี้ห้ามสุดชีวิต นางโกรธชี้ด่านายทหารว่าไร้ค่า แต่ทุกคนหูหนวกใบ้ ไม่สนนาง ชู่ส่งเห็นด่าไร้ผล ส่งทัดหลายสิบตัวยืนหน้าค่าย เรียงแถว16ฉี่ใส่ค่าย ทหารต้าจงมีเลือดร้อน เห็นการดูหมิ่น ทนไม่ได้ นายพลเจียฐานนำนายทหาร2คน คุกเข่าหน้าเต็นท์นายพลใหญ่ขอสู้ คุกเข่าครึ่งชั่วโมง เข่าปวด ไม่เห็นนายพลใหญ่ชุยหยงก็ไม่เห็นพลเอกเชวี่หยงปรากฏตัวเลยร่างกายยังดี แต่จิตใจเหนื่อยทหารม้าทัด100กว่าถอยไป159ลงม้านั่งพื้น หยิบอาหารแห้งและน้ำกินเติมพลังกินเสร็จไม่ขี่ม้าจากไปนอนเกลื่อน เพิกเฉยกองทัพชายแดนต้าจงดูหมิ่นยิ่งกว่าฉี่การยั่วนี้ดำเนินถึงมืดพวกมันขี่ม้าจากไปช้าฮ่าฮ่าค่ายใหญ่กองทัพชายแดนเงียบเหมือนไม่มีทหาร วันรุ่งขึ้น ชู่สงยังนำทหารม้า100ตัวมาหน้าค่ายคราวนี้เปลี่ยนวิธีให้คนเขียนป้ายภาษาต้าจงทัดร่างขาวหลายตัวกลางป้ายหน้าค่ายทหารในค่ายมอง คนรู้หนังสือร้องเรียกซ่งเจี๋ยออกสู้สู้ตัวต่อตัวไม่โกหกเรื่องซ่งเจี๋ยฆ่าเกราะทองแดงกระจายทั่วค่ายทุกคนเห็นป้ายทัดรู้ว่าทัดมาแก้แค้นทหารบางคนรีบรายงานบางคนวิ่งหาซ่งเจี๋ยตอนนี้ซ่งเจี๋ยเลื่อนเป็นนายพลบัญชาการทหาร500มีนาย105คนเกราะเปลี่ยนเป็นเกราะเกล็ดปลาเต็นท์ใหญ่ขึ้น เดิมซ่งเจี๋ยอยู่ในคำครหาแม้รางวัลกองทัพเต็มเต็นท์เขายิ้มไม่ออก เมื่อรู้ว่าทัดโวยวายทั้งวันเพื่อแก้แค้นเกราะทองแดงใจเขาหายครึ่ง เขาจะกล้าสู้ด้วยฝีมือตอนนี้แม้ทัดร่างขาวยังไม่กล้าสู้ตัวต่อตัวไม่นึกว่าแย่งผลงานปัญหาไม่เกิดในกองทัพแต่กับเผ่าทิศจีนสร้างความวุ่นวายซ่งเจี๋ยหน้ากังวลอยากหาลุงซ่งอี้เพิ่งออกจากเต็นท์เห็นชุยอิงขี่ม้าขาวพุ่งมาสวรรค์ยมทูตสาวมาเอาชีวิตซ่งเจี๋ยด่าต่ำหันวิ่งไปหลังเต็นท์แม้ระยะไม่ถึง109ชุยอิงเห็นซ่งเจี๋ยซ่งเจี๋ยอย่าหนีทัศมาเรียกเจ้าชุยอิงตะโกนจากม้าได้ยินนางตะโกนนายทหารหลายคนออกจากเต็นท์ไม่ใช่เพื่อซ่งเจี๋ยแต่ดูดอกไม้แห่งกองทัพชุยอิงขาซ่งเจี๋ยสู้ม้าชุยอิงไม่ได้ชั่วพริบตาถูกต้อนที่ลานโล่งชุยอิงบนม้าถือหอกควบม้านนซ่งเจี๋ยสองรอบซ่งเจี๋ยเจ้าจะออกสู้หรือ ซ่งเจี๋ย หันมองนายทหารรอบฮ่าฮ่านายพลใหญ่สั่งห้ามใครออกค่าย ฝ่าฝืนคำสั่งฆ่าทิ้งทัดขอสู้ตัวต่อตัวนี่คือโอกาสฆ่าศัตรูสร้างผลงานเจ้าทำไมหลบนายพลใหญ่ข้าจะขอสู้แทนเจ้าได้หรือซ่งเจี๋ยกัดฟันจ้องชุยอิงข้าผิดอะไรทำไมจ้องข้าไม่ปล่อยชุยอิงยิ้มซ่งเจี๋ยข้าไม่เชื่อเจ้าโค่นเกราะทองแดงนางยิ้ม ทำให้ทหารรอบๆถอนหายใจข้าก็ไม่เชื่อชายร่างกำยำเหมือนหอเหล็กพุ่งออกยืนขวางซ่งเจี๋ยโกรธจนตัวสั่นมีคนโห่จ้านกังเจ้าโวยวายอะไร ข้าไม่ยอมเจ้าส่ง เจ เจ้าฆ่าเกราะทองแดงได้อย่างไร ยอมหรือไม่ยอม ข้าฆ่าเกราะทองแดงผิดหรือ ชุยอิงมองส่ง เจ เจ้าออกค่ายฆ่าเกราะทองแดงนั้น ข้าจะยอมให้เจ้ามีอะไรสักอย่าง คำพูดนี้ รอบข้างร้องโห่ จันกังตาโต้นายพล ชุย ถ้าข้าฆ่าเกราะทองแดงนั้นล่ะ ชุยอิงพยักหน้า ได้ ขออะไรก็ได้ ขออะไรก็ได้ นายทหารรอบ ฮ่าฮ่าหลายคนตื่นเต้น คนในฝูงตะโกนนายพล ชุย ใครก็ได้หรือ ชุยอิง กัดฟัน ใครฆ่าเกราะทองแดง นายพลนี้ยอมรับคำสัญญา เสียงโห่ร้อง ดี ไปไปข้าจะฆ่าเกราะทองแดงนั้น ข้าก็ไปส่งเจียถอนหายใจ แต่ใจรู้สึกสูญเสีย ชุยหยงได้ยินรายงาน ตบโต๊ะโกรธ วุ่นวาย โง่ เขารักลูกสาวจากใจ ชุยอิงเหมือนเขาเมื่อหนุ่ม รักก็รัก แต่เรื่องเกินเลยยอมไม่ได้ มาถือมีดสงครามฆ่า ใครกล้าออกค่ายฆ่าทันทีทหารรับคำ คว้ามีดเอวชุยหยงวิ่งออก แต่ถูกขวางที่ปากเต็นท์ผู้มาคือที่ปรึกษาทหารหลานอวีนายพลใหญ่ไม่ได้ เราหลบสู้ ทำให้ทหารขวัญฝ่อ ตอนนี้นายพลชุย อิง ช่วยนายพลใหญ่ปลุกขวัญทหาร ทำไมไม่ทำ ข้ากลัวทัดหลอกทัดหรือ ถ้าเรื่องกล้า ข้าคงไม่มีใครสู้ถ้าเรื่องกล หลานอวีสายหัว ชุยหยงขมวดคิ้ว ขีด โบกมือเอาเถอะ แค่สู้ตัวต่อตัว ห้ามเปิดประตูค่าย คำสั่งนี้ นายทหารที่อยากออกฆ่าทัด โห่ร้อง ทุกคนอยากเป็นคนแรก ไม่มีข้อสรุป สุดท้ายชุยอิงให้จับฉลาก ใครอยากสู้จับฉลากเรียงลำดับ คนแรกคือรองนายร้อยหมิง ใบ เขาเขียนชื่อบนป้ายออกศึก ทหารรักษาค่ายวังต้าเฉิงใช้ตะกร้าและเชือก ส่งหมิงใบออกนอกค่าย หมิงใบใช้หอกยาว ผู้แดงนำสายตาทุกคน พุ่งไปหาทัด109เขาไม่เลือกขี่ม้า ทัดเก่งขี่ม้าเขาจะเสียเปรียบ ชู่สง เหนื่อย ด่าตะโกนครึ่งวัน ไม่เห็นคนออกค่าย พวกมันไม่เก่งตีเมือง รู้ว่าพุ่งเข้าไปเสียเปล่า เสียทหาร ทหารม้าทัดร้อยกว่าลงม้าพักบนพื้น ทัดตะโกนนายพล มีคนต้าจงออกค่าย ชู่สง มอง เห็นคนลงจากกำแพง เขาเลียปากแห้ง เท ในที่สุดมีคนไม่กลัวตาย เขาลุกถือมีดยาว กระโดดขึ้นม้า พุ่งไปหาวังต้าเฉิงที่วิ่งมา สองฝ่ายใกล้29 ชู่ส่งตะโกนส่ง เจ เขาไม่รู้ภาษาต้าจง แต่เพื่อข้าส่ง เจ เรียนสองคำนี้ วังต้าเฉิง ตะโกน ข้าคือรองนายร้อยกองทัพต้าจง วังต้าเฉิงชู่ส่งไม่เข้าใจ มีคนออกสู้ก็พอ ไม่สนว่าใคร ควบม้าพุ่ง ชูมีดฟัน วังต้าเฉิงชูหอก ผู้แดงระเบิดเป็นประกาย ใบหอกยาวแทง ทัดด้านหลังโห่ร้อง ในค่ายตีกลอง หอกยาววังต้า เฉิงปะทะมีดใหญ่ชู่ส่ง เสียงดังแสบหู ทุกคนเห็นหอกสั่น มือยันพื้น วังต้าเฉิงไม่นึกว่าทัดแข็งแรง มือชา แขนไร้แรง หันวิ่ง สองขาสู้สี่ขาไม่ได้ ม้าพุ่งผ่าน มีดใหญ่ชู่สงเฉือนร่างวังต้า เฉิง ผ่าครึ่ง ทัดโห่ดัง กลองในค่ายเงียบ ทหารดูร้อง สวรรค์ทัศดุร้ายแม้ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ในสถานการณ์นี้ชวนสยอง นายทหารถือฉลาก ที่ฝีมือใกล้วังต้า เฉิง ทิ้งฉลากเงียบ น่าเศร้า ฉลากจ้านกังเขียนเลข4ออกศึกลำดับ4เขาขมวดคิ้วมองนายทหารใครคนที่สองข้าจะแลก ถามสองครั้งไม่มีใครตอบ จ้านกังมีชื่อในกองทัพกล้าและแข็งแกร่ง ใช้ขวานยาว แทบไร้คู่ต่อสู้ ชุยอิงยืนไม่ไกล เห็น ไม่มีใครออกสู้จ้านกัง เจ้าไปเลย อย่าเป็นพวกขี้ขลาด จ้านกังตะโกน ทัดโง่ มาฆ่าจะฆ่า เขาคว้าขวานใหญ่ลงตะกร้า ทหารสี่คนส่งเขาลง นอกค่าย จ้านกังข้ามคูเดินไปหาชู่ส่ง ส่ง เจ แอบปีนกำแพงเขายิน โผล่มอง ในฐานะทหารชายแดนต้าจงทุกคนรู้ทัศดุร้าย แต่ในการดูและเชียร์ คนออกสู้มีมากกว่าความกล้า มีความมั่นใจในฝีมือ วังต้าเฉิงถูกทัดผ่าครึ่ง เลือดกระจาย กระตุ้นทุกคน สู้แค่หนึ่งกระบวนท่า ซ่งเจียดีใจลึก ฮ่าฮ่า โชคดีที่รู้ตัว ไม่ปล่อยใจให้ความงาม แม้ชุยอิงสวยดุจดอกไม้ ล่มเมืองล่มชาติ แต่ชีวิตสำคัญกว่า จ้านกังและชู่สงปะทะ ขวานและมีดใหญ่ชนกันเสียงแสบหู แม้จ้านกังไม่ถอย มือทั้งสองชาจนชา ทัดนี้ดุร้ายจริง สองคนสู้สามกระบวนท่าไม่แบ่งแพ้ชนะ เสียงเชียร์ทั้งสองฝ่ายดังลั่น นายพลใหญ่ชุยหยงนั่งไม่ติดในเต็นท์ลุกเดินวน รอรายงานทหาร บอกว่าไม่ตื่นเต้น แต่กำมีดจนมือขาว ชุยหยงรู้ชื่อจ้านกัง ในกองทัพเรื่องกล้า ไม่เคยได้ยินใครชนะเขาซ่งอี้ตามหลังนายพลใหญ่ดูแลระวัง เขายิ่งตื่นเต้น ถ้าจ้านกัง แพ้ นายพลใหญ่จะให้ซ่งเจียออกค่าย สู้ทัดหรือ ในฐานะลุงซ่ง เจีย เขารู้ซ่งเจียเป็นคนอย่างไรซ่งอี้เสียใจในใจเจ้าโง่ แย่งผลงานไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ไม่ใช่ทุกผลงานจะแย่งได้ เกราะทองแดงทัด ดุร้าย เจ้ากล้าแต่ ตอนนี้เสียใจก็สาย ซ่งเจียรับรางวัลไปหมด และเป็นนายพล ถ้านายพลใหญ่สั่งให้ออกค่าย กลัวแค่ไหนก็ต้องไปตาย ขณะทุกคนในค่ายรอคอย มีเสียงร้องจากกำแพง ในฐานะลุงซ่ง เจีย เขารู้ซ่งเจียเป็นคนอย่างไร ขณะทุกคนในค่ายรอคอย